Xiaomi ใช้หุ่นยนต์มากกว่า เจ็ดร้อย ตัวในโรงงานผลิตรถยนต์ที่สามารถผลิตประตูได้ใน สี่ วินาที โรงงานผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ของ Xiaomi ครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดแสน ตารางเมตร ใช้หุ่นยนต์กว่า เจ็ดร้อย ตัวในกระบวนการผลิตรถยนต์เต็มรูปแบบ ทำให้โรงงานแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ที่ทันสมัยที่สุดในโลก โรงงานที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น การปั๊มขึ้นรูป การผลิตชิ้นส่วนภายนอกรถยนต์ เช่น ประตู ที่ใช้เวลาในการผลิตเฉลี่ยเพียงแค่ สี่ วินาทีเท่านั้น ข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนระบุว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ยอดผลิตรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ของจีนคิดเป็นเกือบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ทั่วโลก โดยจีนเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์อันดับต้นๆของโลกเป็นเวลา เก้า ปีติดต่อกันมาแล้ว